สวัสดีครับผมคุณลุงบุญส่งนกเขาใหญ่วิเศษชัยชาญครับ วันนี้ก็ไปต่อนกกันมา ก็โอ้โหเหี่ยวเยอะ ก็ผมได้มาตัวหนึ่งก็แล้วแดดมันร้อนด้วยแล้วก็นัดกับไอ้ จากไอ้คุณ ชุมพล เนี่ยนครปฐมมารับนกไปก็เลยก็ต้องกลับกันแต่ก็มันก็ต้องกลับครับแดดมันร้อนเหลือเกินโอ้โหวันนี้ชาว FC ก็ได้เห็นว่าผมไปต่อกันที่ เอ่อไอ้ไอ้นั่นนะครับไอ้สำโก้ครับ สำโก้ก็ได้มาตัวหนึ่งที่จริงอ่ะมันก็ต้องต้องติดกันอีกเลยตอนนี้ ก็เพราะว่ามีนัดผมก็เลยต้องกลับ แล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่านกเราเปิดขายเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เมื่อเราเปิดขายนะครับโน่นกรงไม้แล้วก็กรงแดงแล้วก็แดงข้างในเนี่ยกำลังขันอยู่นี่ครับเปิดอยู่ เปิดขายอยู่ครับถ้าชาว FC สนใจก็ขอเชิญครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นนกต่อแล้วครับเรียกว่า ไปเล่นได้เล่นได้แต่ก็มันก็พอเราก็ต้องสลับกันฝึก ไม่ใช่ว่าโอ้โหฝึกกันเนี่ยบางทีก็เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกเนี่ยเนี่ยนกต่อทั้งนั้นครับเนี่ยเนี่ยครับแต่ตัวนี้ยังครับตัวนี้ก็เสียงเสียงกลางครับแต่ตัวโน้นเป็นนกต่อแล้วครับแล้วก็ผมจะเปิด อ่า สองกุกไปสามครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครูดีจังเลย เนี่ยสองกุกไปสามเนี่ยผ้าดอกเนี่ยครับเนี่ยสองกุกไปสามก็ ชาว FC ผู้ใดสนใจก็ขอเชิญครับเนี่ยสองกุกไปสามนี่ตัวเนี้ย
ป้าปะครับ
ป่าครับป่าสองกุกไปสามตัวนี้ป่าครับ เนี่ย เนี่ยแล้วก็ ชาว FC ต้องการก็ ทิ้งกลางกันเข้ามาครับ ผมก็ จะ เปิดขาย แล้วก็มีชาเอ่อชาเอ่อ ชาว FC อีกหนึ่งท่านครับบอกเออโทรถามมาว่าไอ้นก ปากเนี่ยมันไอ้ปากเนี่ยลักษณะปากมันจะเป็นยังไงคือปาก ตะขอช้างแล้วก็ ไอ้ปากเหยี่ยวเนี่ยนะครับพวกนกพวกนี้ดีครับ เรียกว่ามันมันแปลก ของผมก็มีครับเนี่ยเนี่ยไอ้คูอ่างแล้วก็ปากก็ปากเหยี่ยวด้วยก็เนี่ยแต่ว่ามันก็ เคยเคยใส่พเนียดมาแล้วครับแล้วก็มันก็ยังไม่เชี่ยวชาญนักแต่ก็เราก็อยากจะเอาเก็บไว้แต่ถ้าหากผู้ใดสนใจก็อาจจะปล่อยครับเพราะว่าไปให้ไปเล่นกันแล้วปากปากเหี่ยวสวยครับ นั่นนะครับแต่ว่ากุกเดียว ครู เอ่อเรียกคำครูคำครับเนี่ยเนี่ยเรามีเรามี ถ้าหากชาว เอฟ ซี สนใจก็กริ้งกลางกันเข้ามาราคาไม่แพงอย่างที่คิดหรอกครับถูกไม่เรียกว่าเราเอาไปเล่นกันแล้วก็ คราวต่อไปเนี่ยในวันพรุ่งนี้ผมรอไอ้นมจีนครับ <laughs> ก็เนี่ยดิน ดินปลวกเตรียมไว้แล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าต้อง ต้องรอนมจีน ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้น้ำปลาเรามีแล้วแต่ก็มีน้อยนะกลัวต้องซื้ออีกเลยครับมันเพราะว่ามันต้องใช้เยอะ เพราะว่านมจีนนี่นะกลัวอาจจะเป็นถึงสองตุ่มเพราะว่าโอ้โหมันเยอะเหลือเกินถ้าหากชาว เอฟ ซี มาเอ่อซื้อนกหรืออะไรก็มีดินขายด้วยครับราคาไม่แพงแล้วครับถูกเออเนี่ย ยังก็ครึ่งกิโลผมจะทำครึ่งกิโลกับกิโลครับเอาไว้ให้ชาว เอฟ ซี เนี่ยเออมาซื้อนกแล้วก็ได้ดินไปด้วยอะไร ครับเนี่ยเนี่ย แล้วไม่แพงแล้วครับก็เรามีดินพวกนี้เราก็พอหาได้ก็จะให้ชาว เอฟ ซี ถูกๆไม่ใช่ว่าโอ้โห กิโลละ ห้าร้อยหกร้อยไม่ใช่หรอกครับ มามามาเถอะครับว่าเนี่ยของเรา เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะถ่ายทำกันอีตอนที่ สุมไฟนะครับแล้วก็ราดด้วย น้ำปลาเกลืออะไรของเราเนี่ยสูตรของเรามีอยู่ครับก็จะจะทำให้ดีแล้วก็หอม น่ารับประทานแหละครับ <laughs> นกนะครับไม่ใช่คนหรอกครับก็ วันนี้ ก็เปิด ขายนก นะครับถ้าชาว เอฟ ซี สนใจก็เรียกครับโอ้โห นกเยอะแยะครับเนี่ยเป็นราวนั่นอะไรเลยครับ เรียกว่า เนี่ยในข้างในโน่นอีกนะครับนี่สำนักงานครับข้างในนี่คือสำนักงาน ของลุงบุญส่งนกเขาใหญ่วิเศษชัยชาญครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำป้ายกันนะครับ ก็เพื่อชาว เอฟ ซี มาจะได้อ๋อนี่บ้านลุงบุญส่งเข้าตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำป้ายกันก็มันก็อาจจะเป็นดูว่าให้มันเก๋ๆหน่อย แต่คงไม่โดนฟางหรอกครับ <laughs> ก็ก็นั่นแหละครับก็จะทำกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วรอรอว่าเออ เดี๋ยวให้ให้ให้ความคิดของเราเนี่ยว่าแต่ละคนเนี่ยว่าเออมานั่นกันก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไปกันก็สี่พเนียด ก็ คุณเปาแบงค์แล้วก็ประจักษ์ผม ก็ ผมได้มาตัวหนึ่งก็บอกกลับเถอะร้อนไม่ไหวแล้วแล้วเหยี่ยวก็เยอะเหยี่ยวนกเขาด้วยโอ้โห นกต่อมันตื่นไอ้พลึดพลึดพลึด ก็ขอขอบคุณชาว เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าผู้ใด ไม่ชอบหรืออะไรก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไอ้นั่นนะดูแล้วครับว่าเออเนี่ยมันไร้สาระหรืออะไรให้คนที่เขาชอบดูไม่ต้องมากด ลงแล้วครับว่าเออ นั่นนะครับทุกครั้งไปเนี่ยกดลงก็ผมก็ไม่ว่าหรอกครับเอาเถอะเออถ้าเออมันก็มันก็มีคนรักคนเกลียด แต่ผมไม่ไม่เคยครับไม่เคยก็ ใครทางใครทางมันก็เล่นกันเออผมก็มีสายป่าแล้วก็ลูกห้าสิบอะไรแค่นี้แล้วก็ยี่สิบห้าครับ แล้วก็ ขอฝากชาว เอฟ ซี ไว้ว่า ถ้าหากว่า จะมาหาผมหรือว่าจะให้ผมส่งนกก็กรุณาติดต่อมาหมายเลขจะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ ผมจะ ผมจะเนี่ยเนี่ยหมายเลขของผมเนี่ยครับอยู่ด้านล่างก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ ขอจบไว้เพียงนี้นะครับขอให้ชาว เอฟ ซี รวยๆครับสวัสดีครับ